เดือนนี้มันก็จะเหงาๆหน่อยนะครับทุกคน ไม่ทราบว่าใครเป็นเหมือนกันบ้างสำหรับยอดขายภาพนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องมันสุกมากอีกครั้งนะครับ หลังจากที่หายไป 2-3 วันนะครับ ตอนนี้ผมมีงานประจำเพิ่มมาด้วยนะครับ เวลาอัพคลิปอาจจะเป็นสัก 2-3 วันอัพสัก 1 ครั้งโอ้ย ลิ้นพันมากนะครับ เพราะว่าทำงานประจำเหนื่อยมากเหมือนกันนะครับ แต่ยังไงก็ยังส่งภาพเหมือนเดิม แล้วก็จะเอามาอัปเดตให้ดูนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็น EP นี้ EP ที่ 77 เนี่ย อาจจะเป็นการอัปเดตที่เร็วหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าดองไว้หลายวันนะครับ ก็เริ่มที่ Shutterstock เลยแล้วกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ประมาณวันนี้วันที่ 25 25 26 นะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 98 โหลดในเดือนนี้นะครับ ยอด 26.22 เหรียญนะครับสำหรับ Shutterstock ไปดูกันเลยวันที่ 20 วันพุธนะครับ มี 7 โหลดนะครับ ภาพแรกเป็นภาพน้ำส้มนะครับ 1 โหลดก็คือขายได้ 1 ครั้งนะครับ 0.59 เหรียญนะครับ ก็เป็นภาพใหม่เลยเพิ่งส่งเมื่อ 15 ธันวาคม 2023 นะครับ ตอนนี้ก็ 20 วันที่ 20 ขายได้ก็ใช้เวลา 5 วันเท่านั้นนะครับ ขายได้สำหรับภาพนี้นะครับ ราคาเบิกแรก เฮ้ย ราคาโหลดแรกก็ค่อนข้างดีเลย ภาพต่อมาเป็นโฮโลแกรมนะครับ 0.50 เป็นโฮโลแกรมแนวแบบว่าสิ่งแวดล้อม environment นะครับ ผมเนี่ยได้ปลูก ไม่ใช่ อันนี้ผมไปดึงต้นหญ้าแถวบ้านมานะครับ แล้วก็มีดินนะ ดินร่วน ดินอะไรเงี้ย ดินปลูกผัก ผมก็เอาไปเสียบไว้เหมือนกับว่าเป็นต้นเขาเรียกว่าต้นกล้า เป็นต้นผักเล็กๆเนาะ ถ่ายกลางแจ้งแล้วก็ใส่แสงปลอมเข้าไปนะ ก็เพิ่งมีโหลดแรกนะครับ แล้วก็ใส่ พวกกราฟิกนิดหน่อยด้วยนะ เรียกว่าโฮโลแกรมนะครับ เพิ่มเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ 2023 ตอนนี้ก็มีโหลด 1 โหลด ก็คือโดนซื้อไป 1 ครั้งนะครับ 0.50 เหรียญ ภาพต่อมาเป็นน้ำส้มนะครับ ขายได้ 2 โหลดในวันเดียวนะครับ 2 โหลดก็คือโดนซื้อไป 2 ครั้งในวันเดียวนะครับ 0.26 เหรียญนะครับ ก็เป็นภาพน้ำส้มที่ขายดีนะครับ เพิ่มเมื่อ 21 พฤศจิกายนนะครับ 2022 ขายไปแล้ว 150 ครั้งนะครับ รายได้รวม 43.86 เหรียญนะครับ วันนี้ต้องรีบไปหน่อย ไม่ค่อยมีเวลาอธิบายเรื่องวิธีการถ่ายเท่าไหร่นะ แล้วผมก็เชื่อว่าส่วนใหญ่ถ่ายได้ดีอยู่แล้ว หลายหลายคนนะ ภาพต่อมาเป็น background pink gold นะครับ 0.13 เหรียญนะครับ นี่ก็เป็นภาพนี้ที่ขายดีตลอดอยู่แล้วนะครับ background blur นะครับ เพิ่มเมื่อ 30 ตุลา 2021 นะครับ ขายไปแล้ว 220 ครั้ง รายได้รวม 64.59 เหรียญ ภาพต่อมาเป็นภาพน้ำนะครับ 0.12 เป็นน้ำเก่าๆสมัย 2019 เลยนะครับ ตอนนั้นก็ยังรีทัชอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าน้ำรอบเนี้ยมันใสเนี่ย อย่างที่ผมบอกในคลิป ใครที่ดูวิธีถ่ายน้ำอ่ะเนี่ย ผมใช้กระดาษแข็งสีขาวๆนะ วางแบบให้มันเต็มพื้นที่นะ มันไม่ใช่เหมือนกับที่ผมถ่ายตอนนั้นนะ มันสวยนะ เห็นไหม เหมือนจะสวยกว่าตอนนี้อีก นะ ก็ลองถ่ายกันดูแล้วกันนะครับ เพิ่มเมื่อ 10 ธันวาคม 2019 เพิ่งเริ่มไม่กี่เดือนตอนนั้นนะ เพิ่งมาขายได้ เอา 4-5 ปีนี้ เพิ่งได้โหลดแรกนะครับ 1 โหลดนะครับ 0.12 เหรียญ ภาพต่อมาเป็นน้ำส้ม อุ้ย ผมขออภัยด้วย น้ำส้มจริงๆแล้วในวันนี้ขายได้ 3 โหลดเลย แต่ว่ามันเป็นคนละราคานะ มันก็เลยแยกนะครับ ก็เป็นน้ำส้ม 0.10 นะ ก็เป็นภาพนี้ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ วันที่ 21 วันพฤหัสมี 6 โหลดนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างจะยอดค่อนข้างจะเงียบๆนะ แน่นอนว่าขายน้ำส้มได้อีกแล้ว 2 โหลดใน 1 วันอีกแล้ว ขายดีมาก รวม 2 โหลด 0.24 นะครับ ขายได้ 2 ครั้ง ก็เพิ่มเมื่อ 21 พฤศจิกายน 2022 นะ อ่ะ ข้ามไป พูดหลายรอบแล้วนี่นะ ภาพต่อมา 0.12 เหรียญ เป็นภาพใบไม้นะครับ ใบไม้สีเขียว ผมเนี่ยไปดึงใบไม้ต้นไม้ที่ผมปลูกที่บ้านไว้นะครับ แล้วก็มาวางเป็นในแผ่นกระดาษ กระดาษแข็งสีขาวนะครับ ก็เหมือนแยกเป็นไดคัตแต่นะ เป็นภาพแยกพื้นหลัง เขาเรียกภาพ isolate มานะ ก็ย้อมสีให้มันเป็นออกสีแบบใบไม้แบบ ใบไม้แบบว่ามันเหี่ยวๆ ใบไม้แบบที่มันหล่นจากต้นแล้วอะไรเงี้ย ก็เพิ่มเมื่อ 22 มกราคม 2020 อุ้ยถ่ายนานมาก ขายไปแล้ว 2 ครั้งนะครับ 0.24 เหรียญ ภาพต่อมา Wooden Table นะครับ 0.10 เหรียญนะครับ ก็เป็น Wooden Table ที่ขายดีที่สุดในพอร์ตนะครับ เพิ่มเมื่อ 24 มกราคม 2021 นะครับ ขายไปแล้ว 195 ครั้ง ยอดโหลด6เอ้ย ยอดรายได้ 68.40 เหรียญนะครับ ภาพต่อมาเป็น background สีเหลือง 0.10 นะครับ เป็น background เบอร์ทั่วไปนะครับ แต่ว่าผมจะใส่ brush ไว้ตรงกลางนิดๆนะ มันจะสว่างหน่อยนะครับ เพิ่มเมื่อ 17 กุมภาพันธ์ 2021 นะครับ ขายไปแล้ว 69 ครั้ง รายได้รวม 13.58 เหรียญ ภาพต่อมาภาพเทียนนะครับ 0.10 นะครับ เพิ่มเมื่อ 10 มีนาคม 2021 ขายไปแล้ว 42 ครั้ง รายได้รวม 15.44 เหรียญนะครับ เดี๋ยวขอตัด part นิดนึง ไปกันต่อที่วันศุกร์นะครับ วันศุกร์มี 2 โหลดเท่านั้นเองนะครับ ก็มีภาพ background pink gold 0.14 เหรียญนะ อันนี้ข้ามไปเลย ภาพต่อมาภาพเป็นริ้วๆนะครับ background blur สีชมพู 0.10 นะครับ เพิ่มเมื่อ 9 มีนา 2023 นะครับ ขายไปแล้ว 3 ครั้ง รายได้รวม 0.39 วันต่อมาวันเสาร์มี 1 โหลดนะครับ ภาพเทียนนะครับ 0.14 เหรียญนะครับ เพิ่มเมื่ออันนี้บอกแล้วก็เป็นภาพเทียนที่ซ้ำกับเมื่อกี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามไปเลย วันอาทิตย์ไม่มีโหลดนะครับ แล้วก็วันจันทร์มี 2 โหลดนะครับ ช่วงนี้เงียบจริงๆนะครับ เป็นภาพน้ำส้มอีกแล้วนะครับ 0.59 เหรียญ ผมดีใจมาก ที่น้ำส้มคือก่อนหน้านี้ส่งมาเยอะ แล้วก็มันมีอยู่ช่วงปีหนึ่ง2 ปีอะที่มันแบบภาพใหม่ๆที่ส่งอะมันขายไม่ได้เลยนะครับ แต่ช่วงนี้เหมือนเขาเปิดให้ขายภาพใหม่หรือว่าระบบมันเปิดการมองเห็นหรืออะไรไม่รู้นะ แต่ทำให้ภาพเนี้ยเป็นภาพใหม่ที่ขายดี รู้สึกดีใจมากนะครับ ภาพต่อมาเป็นภาพเป็นริ้วๆ background blur โค้งๆสีแดงนะครับ 0.10 นะครับ 24 เพิ่มเมื่อ 24 เมษายน 2021 นะครับ ขายได้ 1 ครั้งนะครับ 0.10 เหรียญ แล้วก็แถมให้วันที่ 26 นะครับ มันยังไม่เกินวันนะ แต่ผมก็แถมให้นะครับ มันมีมา 1 โหลดแล้วตอนนี้นะครับ เป็น background blur สีเหลืองทองออกน้ำตาลเข้มๆ ส้มๆ นิดหน่อยนะครับ 0.10 เหรียญนะครับ ภาพนี้ก็เพิ่มเมื่อ 6 พฤศจิกา 2022 ขายได้ 2 ครั้งนะครับ 0.22 เหรียญ โอเค นี่ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับของ Shutterstock นะครับ เดี๋ยวไปกันที่ Adobe กันต่อแล้วกันเนาะอันนี้ก็เป็นช่วงนี้ภาพน้ำ background ทั่วไปนะ เพราะว่าทำงานประจำด้วยนี่แบบ ยังไม่ค่อยได้มีเวลาสร้างสรรค์ภาพใหม่เท่าไหร่ ตอนนี้ของ Adobe ผมมี 37.11 เหรียญในเดือนนี้นะครับ ยังไงแล้วแต่ก็แล้วแต่นะ Adobe ก็ขายได้ดีกว่า Shutter แล้วนะของผมเดี๋ยวนี้ เราดูกันตั้งแต่วันที่ 20 นะครับ ก็รูปไม่เยอะมากนะครับ รูปแรกเลยเป็นภาพโฮโลแกรมนะครับ แนว iCloud นะครับ และราคาดีเลย 2.31 เหรียญนะครับ ก็แน่นอนเป็นโฮโลแกรมนะครับ ก็คือตั้งกล้องถ่ายตัวเองจิ้มนิ้วอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนแนวเทคโนโลยี แนวเทรดหุ้นอะไรเงี้ย เป็นไอคอน iCloud นะ อันนี้ก็สร้างขึ้นเองมั่วๆนะฮะ แต่ก็ขายได้โหลดแรกนะครับ ภาพต่อมาเป็น background เป็นแนวตั้งภาพเป็นริ้วๆสีฟ้าน้ำเงินนะครับ ราคา 0.34 เหรียญนะครับ ก็เป็น background ที่ขายดีอันดับต้นๆนะครับรูปนี้ ภาพต่อมาภาพเป็นริ้วๆสีเหลืองทองนะครับ ภาพสมัยรุ่นโบราณเลย แต่ราคาดีนะครับ รูปนี้ 1.01 เหรียญนะครับ นี่ก็จะเป็นอันนี้นะฮะ ภาพต่อมาเป็นภาพโหลน้ำที่ผมถ่ายภาพน้ำนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่น้ำลงไป ผมฉีดฟอกกี้ให้มันเป็นหยดน้ำข้างๆขอบโหลน้ำนะ เป็นพื้นผิวโหลน้ำ มันก็เลยเหมือนดู หยดน้ำฝนที่เกาะหน้าต่างอะไรอย่างนี้นะครับ ราคา 0.63 เหรียญนะครับ จริงๆชอบภาพแบบนี้นะ แต่มันขายไม่ดี <laughs> นี่นะครับ เป็นภาพที่สวย สวยงามนะครับ ภาพต่อมาเป็น background เบลอนะครับ สีเทานะครับ ราคาก็ดีนะครับ 1.01 เหรียญ ก็เป็นภาพหนึ่งที่ขายได้เรื่อยๆ ขายดีเหมือนกันนะครับ ภาพต่อมา background เหลืองทอง background เบลอล้วนๆนะครับ 0.66 เหรียญ นี่นะครับ ก็แต่ว่าใน keyword เนี่ย ในคำอธิบายภาพเนี่ยใส่คำว่า orange ไปด้วยนะ yellow gold and orange ก็คือสีเหลืองทองและส้มนะ เราเห็นอะไรเราก็พยายามใส่ให้มันตรง keyword เข้าไปนะ ภาพต่อมาเป็นภาพน้ำสีชมพู น้ำอันนี้เหมือนน้ำลิ้นจี่นะ น้ำอันนี้ไม่ได้ขายนานละ 0.41 แต่มันก็เพิ่งถ่ายเมื่อปีที่แล้วเองมั้ง ไม่แน่ใจนะ 2022 ปลายปลายเดือนหรือ 2023 นี่แหละ มันจะขายดีอยู่ช่วงแรกที่ส่งไป หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เงียบไปพักหนึ่ง แล้วมันก็เพิ่งกลับมาขายได้ในรอบหลายเดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตทั้งหมดนะครับ ที่ผ่านมาช่วงนี้ยอดเงียบๆหน่อยนะ ตามปีใหม่นะเขาก็พักผ่อนกันละ ยอดรายได้ก็อาจจะตกลงนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันใหม่ต้นปีนะครับ โอเค วันนี้ก็ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ